สิทธิ์เรืองฤทธิ์ นำมาสู่ความเจริญรุ่งเรือง ก็ อยากให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมนำวิดีโอเก่า เมื่อ นับสิบปีได้นะครับ ที่ได้มากราบ พระธาตุเรณู นะครับ พระธาตุเรณูนี้สร้างราวปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ครับ พระธาตุ เรณู แห่งนี้ นะครับ ก็เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ แล้วก็ ตั้งอยู่ที่ ตำบล เรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับ มีพื้นที่ประมาณ สิบหก ไร่เศษ สวยงามงดงามมากนะครับ ผมและคณะสายบุญนะโมนะครับ นำโดยพระอาจารย์มหาศรีสยามพิมพสิรินะครับ มาครั้งกันนู้นนะครับ พาคณะเรามา หลายร้อยท่านด้วยกันนะครับ เดินทางมาสร้างบุญกุศลบารมีที่นี่ จังหวัดนครพนม นะครับ จุดธูปจุดเทียนนะครับ ปิดทองเวียนทักษิณาวัตร พระธาตุเรณูด้วยความชื่นใจนะครับ เป็นสิริมงคลมากๆ เป็นสิริมงคลสุดๆนะครับ ในวันสำคัญในเทศกาลต่างๆนะครับ เราชาว นครพนมนะครับ เรียกว่าไม่พลาดเลย หรือจะเป็นผู้ศรัทธาต่างเดินทางมากราบสักการะบูชา นะครับ ก็นำ ภาพวิดีโอและบรรยากาศพระธาตุเรณู และสมาชิก สายบุญทุกท่านนะครับ มาได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็บรรยากาศ บุญกุศลชื่นใจ คิดถึงเมื่อไหร่ก็ชื่นใจ คิดถึงเมื่อไหร่ก็มีความสุข คิดถึงเมื่อไหร่ก็ได้บุญกุศลบารมี ถ่ายทำไว้อย่าง ตั้งใจตั้งมั่นด้วยความศรัทธา ชมกันครับ เพลินได้บุญได้บุญได้บุญด้วยกันครับ เข้าใจว่าคลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย อยู่ใกล้ๆก็ไปไหว้กันนะครับ อยู่ไกลๆช่วงวันหยุดก็สามารถเดินทางไป อย่างนี้เดินทางง่ายสะดวกสบาย พื้นที่จัดไว้ได้สวยงามมากครับ ท่านใดมีประสบการณ์ นะครับ เล่าสู่กันฟังเขียนมา ผมก็ขออนุญาตในการที่จะ มาเล่าสู่กันฟังใน คลิปต่อๆไป วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนา วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ